ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์บ้านม่วงครับ ครับเมื่อนี้เป็นวันหยุดนะครับ ได้แวะเวียนมาเบิ่งการทำงานของบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ ซึ่งเมื่อนี้บ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอช่างโหน่งกำลังก่อสร้างระเบียง ซึ่งการก่อสร้างก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับก็มาเบิ่งวิธีการทำงานของบ่าวนิพนธ์กันครับ นี่คือสภาพระเบียงนะครับที่มีการเชื่อมเหล็ก มีการเชื่อมแข็งไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้บ่าวนิพนธ์กำลังเฮ็ดเสานะครับเขาเอิ้นเสาเนาะบ่าวนิพนธ์เนาะนี่นะครับบ่าวนิพนธ์กำลังใส่สมาธิอยู่นะครับ ในการเชื่อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมบ่าวนิพนธ์ใส่สมาธิอยู่นะครับ ในการเชื่อมเสา ซึ่งฝีมือนี่บ่เป็นธรรมดานะครับ จากเทคนิคสกลนคร นี่นะครับ
ให้มันหัวปะเขาขี่สแลปพวกเราด้วยกันอยู่
นี่ครับบ่าวเอกำลังคุมงานอยู่นะครับ
ใช่อยู่แล้วครับ
แหม
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงบ่าวเอ การทำงานเป็นไง
คุมงานกัน
ราบรื่นอยู่เนาะ
รอบินครับ
ครับ
วันนี้ครับ
โอ้
บ่ได้ไปส่งของวันหยุด
บ่
พากันกำลังเฮ็ดระเบียงไว้ครับ
ครับ
บ่ได้เตรียมไว้เพื่อหยังดอกเตรียมไว้ถ้าอยู่ถ้าเซานี่ล่ะ
ครับ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ถ้าเซาพี่น้องมาหาหรือว่ายามคือจั่งซี้ล่ะคุณอามาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บ่มีหม้องอยู่
ไม่ว่าเอออกกำลังกาย
<laughs> บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาก็สิพากันไปมาอยู่มาเซายามฝนตก
<laughs> ครับ ครับ
ยามฝนตกมันชื้นนี่ล่ะ
ช่างโหน่งเฝ้าเคาะช่างโหน่งกำลังอัดคลิปแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลโอ๊ย
ช่างโหน่งหมวกแดง
อาชีพได้เฮ็ดงานอยู่ติ
ครับผม นี่นะครับเป็นสภาพของการก่อสร้างระเบียงของบ่าวนิพนธ์คำตะกานะครับ เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเสาขึ้นมาครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม
อันนี้เป็นหยังคือบุบลงพี่บ่าวตั้งเคาะลงบ่เนี่ย
มาแล้วมันเล็กบาง
เนี่ย
นั่นละผลของการเล็กบางเนี่ย
ก็
เสียมแล้วมันเลยหุบตัวเขาอันบ่เนี่ย
ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับในการ
เนี่ย
เอ้า
ก่อสร้างบ้านบ่าวนิพนธ์คำตะกา
ก็จะไม่อยากใส่เล็กบางกันละ
บ้าเอ้ย
เพื่อต่อเติมออกมาให้มันใหญ่ให้มันกว้างขึ้น เพื่อพี่น้องแขกไปไทมาก็สิมีหม้องนั่งมีระเบียงหม้องกินข้าวซึ่งนะครับ ในการก่อสร้างก็ต่อเติมไปเรื่อยๆตามสภาพนะครับ เพราะว่าบ่าวนิพนธ์ว่าเงินโปงบ่ทันว่าซั่นนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ
ธกสเต็มแล้ว
ธกสเต็มเหยียดแล้วบ่าวนิพนธ์
เต็มแล้วครับ
ธกสเต็มเหยียดแล้วบ่าวนิพนธ์บอกนะครับ นี่
นั่นนี่
อ่ะ
ท่านหัวหน้าเขาก็สอนมันนี่ไงอนุมัติให้อย่างนี้เลย
ให้บ่เอะ
เห็นคอมเมนต์หนึ่ง
ครับ
ว่าเฮ็ดเรือนน่ะเฮ็ดไปหยังกะด้อกะเดี้ยหาเงินไปใช้เท่านี้ ธ กสไปหยัง
อืม
เฮ็ดสิเป็นหยังเรือนเพิ่นเนาะ
เออ
<laughs> ยากหยังนำเดี๋ยวนี้ ฮ้วยว่าสิบ่ปากแล้วเดะ
<laughs>
สิว่าจั่งใดนำเว้ย
บ่เฮ็ดมันก็หลังบ่ใหญ่มันก็บ่บ่แล้ว
บ่เฮ็ดมันสิอยู่ไสคนเนาะ
อืม
แม่นบ่ซั้นน่ะสิอยู่กระท่อมซั้นบ่แม่นบ่เอาอะ
ครับ แม่นแหล้ว
โอ้ปวดหัวนำไปอ่านเบิ่งโอ๊ยเอาหยังน้อคิดน่ะซั้นดอกคิดอยู่ว่าสิบ่
ก็ ครับ ก็เป็น
ฮะ
เฮ็ดเงินไปใช้หนี้ ธกสติ
ว่าสิบ่ปากดอกหั้งเว้าสิให้นอนตากฝนบ่ซั้นเดะนี่
ครับ มันบ่แล้ว
บ่แม่นว่าว่าเล่นเดะอ่า
มันมันบ่แล้วสิว่าได้เนาะ
มันหลายคนหลายความคิด
ครับ
เจตนาเจ้าของบ้านน่ะเขาเจ้ามีเจตนาจั่งใดก็ยอมรับเจตนาของเพิ่นซะ
ครับ
ไปยืมเงิน ธกสมาสิมาเฮ็ดเรือนนี่ล่ะ
หมู่เจ้าเอ้า
ครับ
ยืมเงิน ธ กสมาเฮ้ยหมู่เจ้าสิใช้หนี้ให้บ่เอาผู้คอมเมนต์เอา
อืม
ใช้หนี้ให้บ่สิเฮ็ดตามคำสั่งเลยเอา
ครับ
แม่นบ่คุณอา
ครับ แม่นครับ แม่น
ห่าลางเที่ยมันก็โอ้จักสิว่าจั่งใดนะผมไปอ่านมาอยู่ช่องอานั่นล่ะ
อา แม่นบ่
เห็นบ่
โอ้ แม่น ๆ ๆ ๆ
พิจารณาเบิ่งก่อนสิเว้าหยังพิจารณาเบิ่งนำ
ครับ
ทุกคนก็คือที่อยู่อาศัยนั่นซึ่งเป็นที่อยู่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมนุษย์นกมันก็มีรัง
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น
สิงสารสัตว์ก็ต้องมีหม้องอยู่หม้องเซาซะก่อน
ครับ ครับ
ซั้นตั่วล่ะ
อืม
เฮ็ดหยังกะด้อกะเดี้ยแท้เรือนน่ะหาเงินไปใช้หนี้ ธ กสว่าซั้นปะโถ
ครับ
หาเงินมานี่หามาเฮ็ดเรือนเฮ็ดบ้านนี่
เออ
ครับ
เฮ็ดเรือนแล้วก็จักสิไปไสละเงินบัดนี้
ซั้นตั่ว
ครับ
นั่นล่ะก็เลยยามยามตาแหมอ่านเบิ่งว่าว่าสิบ่ปากนำแล้วเดะ
อืม อัน ครับ
ฝากฮอด
ก็เป็นแนวคิดของเจ้าของบ้านนะครับเพื่อที่ต่อเติม
ปกติบ่ตอบโต้เดะสิบอกให้อ่า
ต่อเติมนี่บ่แม่นว่าต่อเติมอย่างอื่นเดะ
บ่
เพื่อแขกไปไทมา
โอ้ยก็เพื่อความสะดวกสบายของเจ้าของนี่ล่ะ
เพื่อ อ่าเพื่อพี่น้องป้องปายมาอยู่พักมาเซา ก็สิมีหม้องนั่งหม้องเซา
แม่นเจ้าของพร้อมนั่นล่ะเอาส่วนมากเนาะ
หม้องอยู่หม้องกิน ครับ
จักหน่อยก็ว่าลูกน้อยเกิดก็พอได้อยู่ได้เซา
และที่สำคัญพี่น้องบ่าวนิพนธ์ก็หลายพร้อมเดะ
พี่น้องทางฝั่งลาวมาพี้ก็สิได้มาเยี่ยมมายามมีหม้องต้อนรับ
อา ครับแม่น
เฮ็ดหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ว่าซั้นคำเว้าคำจา
ครับ
<laughs> ว่าสิบ่ปากดอกติ
ครับ
หั้งขอเว้าแหน่เด้อ
บ่เป็นหยังเว้าโลด
ขอโทษคันเว้าแรงก็ดาย
มันก็เป็นเรื่องปกติในการ
มันก็บ่ปกติ
ให้ การตอบโต้ในข้อคิดของ
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยโดนทั่วโดยทั่วไปเนี่ยบ่เคยตอบโต้แล้วก็บ่เคยเว้าถึงพร้อมว่า
เอฟ ซี ครับ
พี่น้องเพิ่นขัดแย้งหยังมาก็ปล่อยปล่อยก็บ่ได้ขัดแย้งหยัง
ครับ
แต่ว่าก็เลยอยากอยากเว้าเพื่อให้เพิ่นมีจุดคิดจักเล็กจักน้อยแหน่หั้นนะ
ครับ
ก่อนสิเว้าหยังให้คิดพิจารณาเบิ่งไตร่ตรองเบิ่งคักคักก่อนจั่งเว้านะ
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าคิดหยังออกแล้วเว้าโลดบ่แม่นแนวเดะแม่นบ่แม่นบ่อะ
อืม ครับ แม่น
คิดดีดีเบิ่งซะก่อนค่อยเว้าหั้นนะ
ครับครับ
บอกเลาแหน่เด้อ
ครับ เอ้า คันฟังอยู่ก็ตามนั้นเด้อ
บ่ว่าตั่วเนาะ
ผู้ที่คอมเมนต์มาก็ดาย
คือสิบ่ว่ากันตั่วเนาะ
ครับ
ฮ้วย
มันเป็นความคิดของเจ้าของบ้าน เป็นความคิดของแต่ละบุคคล
อืมเจตนาของเพิ่นเป็นจั่งใดก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดไปแม่นบ่อา
ครับ
บ่แม่นว่าเจ้าเจ้านี่แม่นอยู่ออกความคิดเห็นน่ะร้อยคนหมื่นคนร้อยหมื่นความคิดเห็นเนี่ยสิให้ตามทุกความคิดเห็นมันก็บ่แม่นเดะแม่นบ่
ครับ ครับ แม่น ๆๆ
มันก็ต้องเจตนาที่เพิ่นวางแผนไว้เพิ่นตั้งไว้จั่งใดแล้วก็ให้ตามเจตนาของเพิ่นซะ
ครับ
มีตั้งแต่ท่ายินดีท่าส่งเสริมเพิ่นซะแม่นบ่
ครับแม่นๆๆ
อันนี้ขัดละง้างละง้างโอ้บ่เอาบ่ไหว
<chuckles> ครับ
ว่าประมาณเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ที่ เอาเงินมาซอย
เออ
แล้วก็ยังว่าโอ้ยเศร้าเฮ็ดซะ
อ่า
เอาอันนี้เอาไปใส่หนี้ธกสซอย
เออ
อ่า
กสิเพราะว่าเนาะ
สิเฮ็ดนำเลยแม่นบ่
พอไปอ่านมึงอยู่
อันนี้ว่าให้ผู้บาทเนี่ยหาเอาเจ้าของแล้วเนี่ยมันมีพอยกไม่ยกนะครับบอกไว้ก่อน
ครับ
ไม่มีนะครับช่องผมไม่มีพ่อยกแม่ยกเหมือนเสียพลนะครับขออนุญาตพาดพิง
ครับ ครับ
นั่นขออนุญาตให้
ครับ
เออ
พ่อเนาะหาด้วยลำแข้งนะครับ
กล้าเล่าได้เต็มปากเลย
ทุกบาททุกสตางค์หาด้วยน้ำเหงื่อนะครับอ่า
นี่มาเบิ่งฝีมือการเชื่อมของบ่าวนิพนธ์เนี่ย
ครับ
ฝีมือนี่ สามารถรับเหมาได้เลยเดะนี่
ไม่มีไม่มีครับไม่มีนายกอยากมีอยู่
อย่างนี้ยืนบ่มีนะพี่บ่าว
ไม่มีล่ะโอ้ยมีผู้ใดใจดีเอาเงินมาให้ซื้อหรอก
อืม
หาเอานี่แหละยังภูมิใจอืม
แข็งเป๊ก
อ่ะเดี๋ยวต้องให้เขามาเคาะขีดสแลกออกนะครับ
ให้ให้พิชยะอุดรธานีโซว่า
เอาเคาะเอาเคาะเลยเคาะเลยเคาะ เคาะเลย
เพราะว่ามันมันจะไม่รู้ว่าเชื่อมเต็มไม่เต็ม
เคาะเลยเคาะเลย แสบแก้วหูได้จังไงเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าช่างหนุ่มกำลังสิเคาะขี้ได้สนิม
อ่ะจบไหนอ่ะจบไหน อ่ะ
ฮะ
อ่ะจบไหน
จบให้ในหนองคายครับ
น้องค่ายวะ
ครับ
ให้เทคนิคน้องค่ายเชื่อมให้ดูหน่อย
ฮะ เฮ็ดเป็นแล้ว
เต็มหมดเลยเงินเมียขายปลาแห้งครับเนี่ย
<laughs>
เงินเมียขายปลาแห้งขายกระปุ้นแห้งนั่นน่ะ
อืม
มันจะได้แต่ละบาทเมื่อยไปสั่น
โอ้ยเพื่อสิได้แต่ละบาทพี่น้องเอ้ยทุกอย่างให้ปลากำกินมันหมกเนี่ย
อืม
จมเด้อมื้อนี้ขออนุญาตจม
อ่า จมลงไปให้เอฟ
จมแล้ว
ซีได้ยิน
นั่นว่า
ครับ
อยากจม
ก็ เป็นเรื่องปกติของ เอฟ ซี ที่มีความคิดที่แตกต่าง แต่ว่าความจำเป็นของเจ้าของบ้านน่ะคือต้องก่อสร้าง
โอ้มัน คิดบ่คือกันเจตนาของเพิ่นตั้งไว้จั่งใดน่ะให้เพิ่นเฮ็ดตามเจตนาของเพิ่นซะ
มันมีหมองอยู่ครับมันมีหมองอยู่
ครับ
บ่แม่นสิคอยโอ้ยพิจารณาเบิ่งแต่อยู่ในคลิปแหม
ครับ
บ่เข้าใจบ่เข้าใจ
แต่ละคนเพิ่นว่าโอ้อยู่กระท่อมมีความสุข
ครับ
อยู่กระท่อมมาละเรียบง่ายชีวิต
อา
บ่เบิ่งเนาะ
ความเป็นจริงมันมันไม่ได้เหมือนฝนตกมาพายุมาเนี่ยลูกเมียเปียก
มันไม่เหมือน
ครับ
บ่ซั่นบ่ได้เฮ็ดหรอกครับ
กินข้าวใต้ตารางกระท่อมก็เฮ็ดมาแล้ว
กินข้าวก็ใต้ตารางกระท่อมบ่มีหม้องกินข้าว
อืม
โอ้มันลำบาก
โอ้ลำบากอยู่นะ
นี่คือความจำเป็นเนาะ บ่าวนิพนธ์เนาะ
แม่นครับแม่น
สตอรี่เขามันลำบากอีหลี
ครับนี่แหละครับก็เป็นภาพบรรยากาศจังซี่แหละครับ ถ้าเกิดว่า อ่าหลังจากที่บ่าวนิพนธ์เชื่อมแข็งเรียบร้อยแล้วก็สิ อ่าใช้ เขาเอิ้นหยังก่อนได้มาปูนะ
คอนวูดครับ
คอนวูดบ่เอาคอนวูดมาปูนะครับ ปูเบิดเลยครับยาวเบิดเลย บัดนี้พี่น้องปองปายมากก็สิมีหม่องนั่งกว้างขวาง
นี่เราไม่ได้ใช้คอนวูด
นั่งกินข้าวสามารถ
ชุดนี้เราใช้ เอส ซี คิว พี่บ่าว
ดูแล
ดูล่า
ฮะใช้ดูล่าบ่
ดูล่า
เอาดูล่าเนาะเอาดูล่ามาปูนะครับ ปูยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวผมสิให้ท่านผู้ชมย่างเบิ่งนะครับ ปูยาวเบิดเบิดเลยแถวนี้ครับ
ได้ไม่ยาก
หาหาซื้อไม่ดูไหมเนี่ย
นี่ นะครับ
เนี่ยมันขายไม่พยุง
ปูยาวมาเลยนะครับ ที่นี่ก็สิมี
อ่ะ
อ่าความกว้างขวางขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถนั่งกินข้าวได้ มาซุ่มแซว มีหม่องนั่งหม่องเซาเวลาหน้าฝนก็มีหม่องอยู่หม่องเซานะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
อ่า เอาไม้ยูงมาปูได้ไหม
ฮะ
ไม้พยุงมาปู
ไม้พยุงได้นะแต่แต่ว่าต้องอยู่ในที่ที่นสสาม
หมดเท่าไหร่เอาคิดว่าถ้าไม้พยุงปูหมดนี้
ฮะ โอ้หลายแสนอยู่นะ
แสนหรือล้านเอา
ฮะเป็นล้านหมดแล้วนี่
แสนหรือล้านเอา ล้านไหม
ล้านหมดแล้ว
จะสั่งนะ
แต่ว่าไม้ไม้พยุงเป็นไม้มงคลนะเขาไม่ให้ปู เขาให้ไปทำหิ้งพระ คนที่เอามาสร้างบ้านมันมันร้อนนะเขาบอก
โอ้
ไม่ใช่
ฮะ มันเป็นยังไงเอาอธิบายหน่อย
มันแพง
มันแพง
ฮะมันแพงบ่
มันแพง
มันแพงนั่นแหละ เกี่ยวหรอก
คนคนรวยที่อยู่เวียดนามเมืองจีน ที่อยู่สปปลาวบ้านคนรวย
ครับ
ไม้ไม้พยุงไม้ อ่าไม้ประดู่มีแต่แก่นมีแต่งามๆ
สักทอง
อ่า อืม
คนบ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้
ครับ
มันแพง
คนรวยอย่างเดียว
ครับ สมมติว่าประเทศจีนเขาจะต้องซื้อเนาะสนเนาะ
ครับ
มันเป็นไม้เนื้อแข็ง
เราไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ไปเฮ็ดกับไม้แขวนเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ
ครับครับ
บ้านเฮาเต็มที่เฮ็ดน้ำบักจกเอ้ยน้ำก้อนสี
ครับ
ดูสุดละ
ครับวันนี้มีช่างโหน่งหมวกแดงนะครับมาเฮ็ดงานซอยบ่าวนิพนธ์คำตะกา เป็นลูกมือนะครับซอยเบาเออีกแรงหนึ่ง
เอาอีกนั่งเบิ้ง
ครับ เป็นไดโอเดอร์ไพทิพย์เบาไพทิพย์นะ
อ๋อ
จังหน่อยลืม
วันนี้เขาหยุดส่งของเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับออเดอร์ที่ตกค้างอยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบกระปุกอะกับขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมกะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่ติดต่อกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันจันทร์ก็สิจัดส่งให้คือเก่า
ครับ
พี่น้องเพิ่นว่าใส่แล้วดีใส่แล้วถือกับคิงเจ้าของก็เลยกลับขึ้นมาสั่งซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับเนาะพี่น้องผู้ใดที่ ยังบ่ทันได้ตัดสินใจลองเบิ่งนะครับก็ฝากพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งแหน่
ที่จะนั่งด้วย ไปก็เต็ม
ครับ
ผู้ใดที่มีอาการเจ็บแข้งปวดขา
ไปครับ
เจ็บหลังปวดเอว
ครับ
นะครับโรคเกาเบาหวานนะครับพี่น้องอย่ารอช้า
ครับ
ไปรักษาเบิ่งเงินหลายหมื่นหลายแสนแล้วก็ยังก็ยังรักษา
ครับ
ลองเสียเบิ่งอีกจักเจ็ดแปดร้อยลองเบิ่งเนาะ
ครับแม่น
ลองเบิ่งเด้อ
โอเค
สมุนไพรไพรทิพย์
ครับ
ไป
เรื่องอะไรบ่ กับขอบคุณบ่าวเอที่เป็นตากล้องให้นะครับ
ไม่บ่เอคือให้แต่คลิปนี่เป็นจังได
บ่าวเอพอดีบ่าวเอไปอ่านคอมเมนต์ ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาชมคลิปช่องชยันต์บ้านม่วงทุกคลิป ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ที่นี่สิมาขออนุญาตเว้าเรื่องไผ่ทิพย์ พอดีได้สมุนไพรไผ่ทิพย์นี่ อ่ากับบ่าวเออยู่กล่องหนึ่งเป็นกล่องทดลองเด้
ครับ ครับ
ก็เลยเอาไปให้เฒ่าพ่ออยู่เฮือนกับเฒ่าแม่อยู่เฮือนกิน ซึ่งเพิ่นปวดขา ปวดตามร่างกาย พอกินแล้ว ประมาณสามมื้อเจ็ดมื้อนี่อาการดีขึ้นนะครับ จากที่ปืดปวดขา มึนหัว ชาตามแขนตามขานี่ทุเลาลงนะครับ ก็เลยได้สั่งไปให้เพิ่นกินอีกกระปุกหนึ่งครับ
แม่นหน้ามาเว้าซอยกันซื่อๆบ่
บ่แม่นหน้าบ้านบ่เหรอ
บ่แม่นหนามานี่เรื่องจริงเพราะว่าเจ้าของก็กินมาแล้ว
ครับ
แต่ที่นี่พอหลังจากที่เพิ่นกินแล้ว อาการเพิ่นดีขึ้นนะครับ อ่าจนปกตินี่ต้องไปเอายาโรงพยาบาลได้มากิน
ครับ
พอกินยาไปทิพย์แล้วนี่บ่ได้รับบ่บ่ได้ไปเอายาที่โรงพยาบาลเลย
ครับ
ก็ได้กินยาไปทิพย์อยู่ตอนนี้ต่อเนื่องนะครับ เป็นกล่องที่สอง
ครับ
กระปุกที่สองว่าง่ายๆฉะนั้นท่านที่เขามาชมคลิปนี้นะครับ อย่ารอช้านะครับ ถ้าหากมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องปวดแขนปวดขาปวดเอวมึนชาโรคเกาต์โรคเบาหวานต่างๆนะครับ ขอให้พิจารณาแล้วก็ลองพิสูจน์เบิงลองใส่เบิงลองกินเบิงนะครับไผ่ทิพย์ที่ซอยเจ้าได้สิซอยทุกคนได้นะครับก็นี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตมนุษย์ที่ร่างกายคนเฮาเกิดมาต้องมีเจ็บมีปวด
ครับ
ฉะนั้น ทุกคนที่สิเซาสิหายได้ต้องมียารักษา
ครับ
ที่เว้านี่คือเป็นสมุนไพรเนาะบ่เอเนาะบ่แม่นยาเนาะ
ครับ แม่นสมุนไพรอาหารเสริม
เป็นสมุนไพรที่ อาหารเสริมที่มีคุณภาพ มีเอ่อการรับรองจาก
อย.
ออยเรียบร้อย
ครับ
นะครับ ฉะนั้นกินแล้วบ่มีผลข้างเคียงอิหยังนะครับ สามารถอ่ารักษาแล้วเป็นประโยชน์หายได้นะครับก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ในเรื่องของไผ่ทิพย์ครับผม โอ้ช่างวิโรจน์ก็มา
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดอาการ
โอ
ดี้ขึ้นหลายบ่
ก็เริ่มดีขึ้นครับผม
ดีขึ้นเนาะ
ครับ <chuckles>
มื้อนี้มาคุมงานบ่มื้อนี้
มาส่อง มาเยี่ยมมายามเบิ่งซะครับ <chuckles>
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้
ครับ โอ้ ครับ
ช่างโรจน์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอให้หายให้เซา
ครับ เอ่อ ก็เป็น อั่น ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิบ่รู้เนาะ
ครับ
ว่า โอ้ ช่างโรจน์ไปไสหายไปโดนแท้
ครับ ครับ
ครับ ก็อยากมาอยู่ครับ อือ มาบ่ได้
ครับ
<chuckles> เอ่อ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมาได้แล้วล่ะครับ
ครับ
เริ่มย่างเริ่มหยังได้สะดวกจักหน่อย
ครับ
อ่า เจ็บบ่า เจ็บหน้าเอิก
ครับ
เจ็บ อ่า สะโพกครับผม
ครับ
เนื่องจากว่ามอไซค์พาลงครับผม
ครับครับ ครับ
หมาตัดหน้า
มอไซค์พาลง <chuckles> ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกครับผม
ครับ
ก็จากนั้นก็บ่ได้สติบ่ได้อิหยังเลย
อ้อ
ครับ ก็มาได้สติวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อืม
ที่วันที่ยี่สิบเจ็ด หมอเพิ่นก็ให้ยาให้อันนั้น เอกซรงเอกซเรย์ก็บ่มีหม้องหักหม้องหยังดอกครับ
ครับ
ก็เป็น เอ่อ เป็นแผลฟกช้ำธรรมดา
อืม
ครับเป็นปอดเป็นหยังก็ อ่าดีดี
ตอนแรกคือได้ยินข่าวว่าสิได้ผ่าสมองบ่หรือจั่งใด
แม่นครับ ว่าเลือด เลือด เลือดออกในสมอง เลือดซึมในสมองว่าซั้นครับ
อ้อ
<clears throat> ก็หมอเพิ่นก็ว่า เออ เอายากินลองเบิ่ง
ครับ
เอ่อ ก็ ก็ ก็ดีขึ้นครับผม
ครับ
กินยาแล้วก็ดีขึ้น ก็บ่ได้ผ่า
ครับ
ครับ ก็ อ่า เป็นจั่งบุญอยู่เนาะ
ครับ เป็นจั่งบุญ
ครับ ก็รถมอเตอร์ไซค์ก็ โอ้ หลาบเลยครับบัดนี้บ่กล้าขี่เลย <laughs>
ครับ ครับ ฝากถึงลูกหลานแหน่ที่กำลังวัยคะนอง
ครับผม อ่า จั่งใดก็ อ่า อยากให้ลูกหลานพิจารณาเบิ่งเนาะ ครับ ก็มันบ่เป็นอันใดมันบ่เป็นตาไป หรือว่ามันบ่มั่นใจ หรือว่า เอ่อ หนทางมัน วิสัยทัศน์การเดินทาง วิสัยทัศน์การขับขี่มันบ่มี มันบ่ดีก็ เอ่อ บ่อยากให้ไปเนาะครับผม
ครับ
ก็สิว่าเป็นหยังมามันก็ลำบากเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ จั่งว่าเสีย โอ้ โถ่ ๆ ๆ ๆ
โอ้
<chuckles> ช่างโรจน์เป็นมาก็ลำ ลำบากอีหลีครับ ก็เสียเวลาไปอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เท่าเดี๋ยวนี้ครับเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs>
ครับ ครับ บ่ได้ลงฮอดคลิปเลย
ครับ <laughs>
โอ้ บ่ได้กาเลือกตั้งซ้ำ
ครับ <laughs> เลือกตั้ง
นี่แหละครับ
เลือกตั้งก็บ่ได้กาให้เพิ่นเลย
ถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วมันลำบาก
<chuckles> ครับ
มันยาก
แม่นครับ
ยากซุแนว ยากคนรอบข้างพร้อม
ครับ <chuckles>
ฉะนั้นถ้าเกิดเมาอย่าขับ
ครับ
วิสัยทัศน์บ่ดีอย่าไป
ครับ
ครับครับ
แม่นแม่น
เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์
ครับ <chuckles>
ให้หายเซาเนาะ
อันนี้หมาแล่นตัดเพิ่นครับเพิ่นบ่ได้
ครับผม
ฮะ
เมาครับ หมาแล่นตัดหน้าเพิ่นจะไป
<chuckles>
มาแล้วแต่หน้าแม่นบ่
หน้าครับ แม่นครับ
อ๋อ
คาดสิเจ็บ
ครับ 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 ครับ
<chuckles>
เอาปิดคลิปไปแหน่ช่างโรจน์
เอาจั่งใดก็เอ่อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะอ่าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องชยันต์บ้านม่วงนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกำลังแรงใจให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ฝากช่องบ่าวนิพลหน่อยนะแม่
ช่องวันนี้คนนำแน่
<laughs> ครับอ่าอีกช่องหนึ่งก็ช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับผม
ช่องวิโรจน์พร้อมจ้าช่องเบาเอน้ำเห็นนะ
อ่า
<laughs>
อ่ะให้นิพนธ์พูดสักหน่อยนะเราเห็นแล้ว
นะครับ ว่ายังครับ
พอแล้วเมื่อยก็พอแล้วเมื่อยไปให้งานนะ
ว่า โอ้เมื่อยอยู่ครับ
ครับ
เมื่อยอยู่ครับโอ้เมื่อยก็ก็ค่อยเฮ็ด
เป็นยังไงอั่น ธกสกำลังเร่งรีบ
ค่อยเฮ็ดเซาไปเซามานะครับ
บ่
ธกสก็หาใช้ไปนี่แหล้วแต่พ่อแต่แม่มันก็เป็นหนี้เป็นสินมาแต่จะเฮ็ดจั่งใดซั้นครับ
ครับ
มันบ่ได้รวยบ่ได้มีเงินถอกเงินถุงเงินถังคือเขาเจ้าอะนะ
ครับ ครับ
คอยเฮ็ดไปครับ
ครับ
กู้หนี้ยืมสินมาก็อยากเฮ็ดเรือนให้ลูกให้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ลูกให้เมียได้อยู่ดีอยู่สำบายนั่นล่ะครับ
ครับ ครับ
มันก็มีความสุขอยู่ดอกอยู่กระท่อมแต่มันบ่สบายครับ
ครับ
ฝนตกมาก็หอบไปแจนั่นแจนี่หั้นนะ
ครับ ครับ
มันมันบ่แม่นคือในละครครับมันชีวิตจริงอะนะ
ครับ ครับ
มันมันลูกเมียก็ลำบากมันก็ต้องไปหายืมหนี้ยืมสินมาเฮ็ดให้มันแล้วแค่นั้นก็โอ้ยอย่าว่าผมเถาะเฮ็ดบ่เซาเอาหนี้เอาเงินไปไว้ธกสเอาไว้ใช้หนี้ธกสซะว่าซั่น
ครับ ครับ ครับ
ก็ยืมมาจากธกสหั่นล่ะมาเฮ็ดเรือนนี่
ครับ
<laughs> ก็อยากมีหม้องอยู่หม้องเซา
อยากให้มันแล้ว
อยากให้มันแล้วแม่นครับแม่นเนาะครับเอาอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ
เอาครับผม ครับ ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ